ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้แอดมินก็สิให้มาฟังเอ่อป้าเพิ่นมาหาอยู่นะคะป้าเพิ่นมาหานนทิยาอยู่บ้านค่ะ เพิ่นเว้าเรื่องหลานเพิ่นบอกเลขนะคะ งวดที่แล้วก็บอกถูกบอกสามโตวนะคะ แต่ว่าถูกสองโตวงวดนี้สิบอกเป็นโตวใดเดี๋ยวแอดมินสิพาไปสอบถามฟังเพิ่นเว้านำกันนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อป้าอันน้องนาวาบอกเลขงวดที่แล้วบอกตัวใดก่อนค่ะ
เก้าแปดเจ็ดจ้ะ
เก้าแปดเจ็ดบัดนี้ป้าซื้อบ่
ป้าซื้อแต่สามตัว
เอาสองตัวคือบ่ตัด
บัดบัดสองตัวจักลืมจักเป็นจั่งใดคล้ายๆก็ว่าเฮาบ่มีโชค
ลืมไปเลยติ บอกก่อนจักมื้อ
บอกก่อนเอามื้อคืนมื้อคืนมื้อคืนนี่ตื่นขึ้นมาก็คือเลขออกพอดี มื้อเลขออกพอดี
โอ้บอกก่อนมื้อหนึ่ง
มื้อบอกก่อนยามมื้อแลงอะล่ะเฮาสินอน
โอ้ก่อนสินอนตื่น
เออ ก็เลยถามเพิ่น
อืม
เลยถามว่าอั่นมาบอกเลขย่าแหน่ลูก เลขออกตัวใด เพิ่นเลยว่า อันเก้าแปดเจ็ด อันแม่หลุนเขียนเป็นบ่ถ้าแม่หลุนเขียนบ่เป็น
จ้า
อันว่าสิเขียนให้
บัดนี้เขียนให้ตัวใดบัดนี้
เขียนให้ก็เก้าแปดเจ็ดคันเด็กน้อยมันเป็นหยังมันคือจั่งเขียนเก้าแปดเจ็ดเขียนถูกแท้เราเลยคิดว่าจั่งซี้เดะอะ
เอาเดี๋ยวมันจักขวบน้องนาวาได้จักขวบค่ะ
สี่ขวบ
อืมเด็กน้อยสี่ขวบอืม
เออ มันเป็นหยังมันเขียน อันคือแม่นอันปู่มันพาเขียนบ่น้อเราเลยคิดว่าจั่งซี้เนาะ
อ๋อห่าห่าปู่ปู่เพิ่นตายไปแล้วเนาะ
เออ เออ
ห่าปู่พาเขียนอืม
เอ้า อันเขียนคือผู้ใหญ่เขียนนี่ล่ะคันเขียนเรียงกันเลย
บ่
เออ
อืมแต่ว่ามื้อนี้น้องนาวาบ่ได้มานำเนาะ
บ่ได้มานำจ้ะ อันนี้บัดทีนี้ก็เลยไปเว้าสู่ย่าลำฟัง
จ้า
บัดนี้เรานี่ล่ะไปซื้อกับย่าลำก็เลยว่านี่นี่เลขน้องนาวาที่มื้อคืนนี่มันให้ตัวนี้เราพันลืมซื้อบัดน่ะลงให้เอื้อยแหน่เด้อโอ๊ยเราก็บ่ถูกหลายงวดแล้ว อั่นเราสิซื้อน้อยน้อยดอกคูลำพะนะ
อืม
อันสิบคูณสิบก็ได้ดอกพะนะว่าบัดนี้
ครูลำครูลำซื้อบ่คะนี่
ซื้อ
เพิ่นถูกบ่
ถูกเพิ่นก็ถูก
โอ้เพิ่นตัดซื้อสองตัว
เพิ่นตัดโตซื้อสองโตก็ถูกืตั่วเนาะ
อ ม
ขนาดว่ามันก็เก้าแปดเจ็ดมันก็ออกไอ้แปดเจ็ดตรงตรงเนาะ
มันออกเจ็ดแปดเจ็ด
เออ นั่นล่ะที่เรียกสองโตนั่นเราตัดเลนเราบ่ต้องกลับมันก็ถูกแล้วแม่นบ่
เอออืมแม่นบ่ติบ่ได้กลับก็ถูกแล้ว
เอามา เป็นจั่งซี้เราแม่มาบ่มีโชคคักแท้
บอกเก้าแปดเจ็ด มันก็ออกเจ็ดแปดเจ็ดเนาะอันสองตัวป้าบ่เอาป้าเอาแต่สามตัวเลยบ่ได้เนาะอืมแต่เสียดายให้
เออ เออ เอาฟ้าวไปลงน้ำ
โอ้ฟ้าวไปเฮ็ดงานอ๋อ
เออฟ้าวไปลงน้ำซื้อแล้วก็เลยไปเลยจั่งซี้นะ
อันอันคนขายก็บ่ท้วงติว่าคือบ่ตัดเนาะ
บ่ว่าจั่งใดบัดเลขออกแล้ว
อืม
อันเอื้อยเจ้าถูกหลายปานใดพะนะ เอ้าโตก็เป็นผู้ลงให้เอื้อยแหมแม่บ่ลงสองโตลงแต่สามโตพะนะ
อื
โอ๊
ม
ย โอ๊ยๆๆๆๆ
ซื้อเลขคือเป็นจั่งซั้น
อันข้อยลงอยู่ข้อยลงยี่สิบบาทข้อยลองเบิ่ง
เอาบัดนี้งวดนี้ว่าจั่งใดก็บัดนี้บอกไป
เอ้า งวดนี้เพิ่นว่า อั่นเขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่เลยว่าว่ามาอั่น อันมาเรียกเลขให้แม่แหน่ลูกว่าเลขสิออกตัวหยังเพิ่นก็นั่งกับแม่เนาะผู้นั้นก็เลยย่างมาพอดี
อา อ๋อ คนขายลอตเตอรี่เลยมาพอดี
เออคนขายย่างมาพอดีเพราะว่าเราเห็นนั่นน่ะก็เลยเอิ้นลูกเพราะว่าอยู่วัด เออบัดทีนี้มันเลยว่า อันสิบเอ็ดหนึ่งสิบแม่แม่เพิ่นว่าเอ้าคือว่าจั่งซั้นหั้น
อ๋อ คือว่าจั่งซั้น
<laughs> เราเลยว่าให้แม่เลขเอ้าแม่สิเอ้าเอาบักหลาเป็นคนเรียกก็แล้วกัน
จ้ะ
ก็เลยวาจั่งซี้เอาพันมีอยู่หนึ่ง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 ศูนย์เนาะมันก็ต้องเป็นสิบไอ้มันเลขสองตัวแม่นบ่
เออ ๆ
บัดนี้ก็มาเลขศูนย์นำอันไอ้ลอตเตอรี่หั้นน่ะ
จ้ะ
มันก็เลยเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์แม่นบ่เพิ่นเลยจับให้แม่ตัวอันใบหนึ่งหั้นล่ะ
จับให้ตัวหนึ่งเป็นเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์
เออ
แต่ว่าคำเขาบอกเขาว่าสิบเอ็ดศูนย์
เออสิบเอ็ดหนึ่งศูนย์เพิ่นว่า
อ๋อ เขาก็เว้าถูกปานนั้นตั่ว
เออสิบเอ็ดหนึ่งศูนย์เอ้าเพิ่นมีเลขอีหลีอันนี้เราว่า
อือสิบสิบเอ็ดหนึ่งศูนย์
เออ
แต่ว่าเขาจับให้
เขาจับให้บัดนี้เขา
หนึ่ง เขาจับให้หนึ่งหนึ่งศูนย์
เออ
เออ แปลกเนาะ
เขาก็เลยแปลกเขาก็เลยว่าเอ้า
เด็กน้อยสี่ขวบ
เอาเด็กน้อยเอ้ามันก็เลขหลายๆตัวที่เขาอั่นเพิ่นเฮ็ดมานี่เนาะ
เออๆ
เออเพิ่นเอามาเนี่ยในแผงของเพิ่นน่ะเนาะ
จ้ะๆ
เออเพิ่นก็เลยเปิดให้เบิ่งหมด
จ้ะ
เออเพิ่นก็เลยเรียกให้เอ้าเพิ่นถูกของมันเว้าอีหลีเราเลยว่าจั่งซี้
อืม
เออ
สิบเอ็ดหนึ่งศูนย์
อัน เออสิบเอ็ดหนึ่งศูนย์เพิ่นว่า
อืม เขาก็เว้าถูกอยู่เดะเนาะ เด็กน้อยสี่ขวบคือเว้าเป็นฮึ
เออ
คือว่าเป็นเลข
จัก ว่าบ่เคยบอกจักเที่ยเด้อบ่เคยถามลูกจักเที่ยเด้อนี่
อืม
เออ
แต่หลายปีแล้วเห็นปู่เว้าให้ฟังอยู่ที่ว่าบอกสามสี่แต่น้อยน้อยน่ะ ปู่ก็ถูกนำอยู่แต่โดนแล้ว
เออ
แต่ปู่ยัง
โอ้แต่น้อยน้อยอยู่พู้น
แต่น้อยน้อยแต่หัดเว้าแต่ปู่ยังมีชีวิตอยู่พู้นน่ะ
อื ม
อืม แปลกเนาะแล้วเขาดึงให้ใบเดียวเลยบ่ป้า
อือ เอาดึงให้ใบเดียวอืม
ดึงลอตเตอรี่ให้ใบเดียว บ่บ่ได้เอาสองใบ
เออเราอือบ่บ่เอาสองใบ
มันลอตเตอรี่นี่บ่แม่นเลขชุดบ่
อันเพิ่นแบ่งให้เพิ่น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 ว่ามันมีสองใบอยู่เพิ่นเลยว่าโอ๊ยอั่นแม่บ่มีเงินเอาใบเดียวก็ได้ดอกอั่นก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้โอ้เพิ่นแบ่งขาย จ้ะ จ้ะ อืม สิบเอ็ดหนึ่งศูนย์ สรุปแล้วเลยจับให้เลขหนึ่งศูนย์เป็นทะ
เออหนึ่งหนึ่งศูนย์
เลขสามตัวเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์อืม
เออ เออหนึ่งหนึ่งศูนย์เพิ่นจับให้
เลขก็งามอยู่เดะ หนูได้ยินเลขตัวนี้อยู่ไสน้อเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่อยู่ไสน้อ
อืม
อืม ก็บ่แน่เนาะห่าแกให้โชคให้ลาภเนาะ
เออ แม่นอีหลีตัวก็เราก็ลองเบิ่งแต่ว่าโอ๊ยย่าก็บ่เอามาเสียดายร้ายแท้ซั้นเดะ
ให้งวดที่ผ่านมานี่ ย่าก็บ่เอาเนาะ ให้เก้า ให้เก้าแปดเจ็ด <laughs> เพิ่นก็ซื้อเก้าแปดเจ็ดสองตัวบ่ได้ซื้อเนาะ ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อไว้
อืมนั่นล่ะเราก็เลย
บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้ซื้อ อืม เสียดายค่ะเนาะ
อืม
บัดนี้เขาไปไสมื้อนี้คือบ่มานำ
มื้อนี้อยู่กับครูลำพู้นอยู่โรงเรียนพู้น
อ๋อไปไปอยู่นำยาย
อื ม
เอ้าปกติเขาบ่ได้เรียนอยู่นี่บ่แม่นบ่ป้า
บ่ไปเรียนอยู่อั่นพู้นเรียนอยู่อั่นปราจีนกับพ่อเพิ่น
อ๋อเรียนอยู่ปาจีน
อืม พอดีปิดโรงเรียนพ่อก็เลยเอามาเนาะ
อืมส่วนมากนี่บอกเลขเขาสิบอกเที่ยเดียวแล้วเลยบ่
เออ แล้วมันบ่บอกอีกดอก
บอกทีเดียวแล้วเลย
แล้วแม่ก็บ่เคยถามอีกแหม
แล้วแล้วเลยถูกก็ถูกบ่ถูกก็แล้วไป
แล้วเลยเออ ถูกบ่ถูกก็แล้วไป แม่ก็บ่เคยถามอีก
อื มแปลกเนาะคือคืออันบอกอยู่หม้องเก่าบ่นี่ป้าอยู่เรือนคืออยู่บ้านคือเก่าบ่
อืม เอ้า อยู่วัดมื้อ มื้อนี่
โอ้บอกงวดงวดก่อนนี่บอกอยู่
แม่แม่ไปวัด เออ ไปวัด
งวดก่อนนี่บอกอยู่บ้าน
มื้อ มื้องวดก่อนนั่นบอกอยู่
ที่ว่าเก้าแปดเจ็ดนี่บอกอยู่บ้าน
อั่น เรากำลังสินอน เรากำลังสินอน
อ๋อ
เรากำลังสินอน เราก็เลยเขียนเลขว่า เออ สิเขียนเลขเสี่ยงเบิ่งกันนะ ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยว่า
จ้ะ
เออ เออ พอดีมันแล่นเข้ามานอนกับแม่ กับแม่ก็เลยว่า นาวานาวามาบอกแม่กันน่ะ อันเลขสิออกตัวหยังลูก แม่ก็เลยจั่งใดจั่งคิดว่าจั่งซี้บุล่ะวะ
จ้ะจ้ะ
อืม
เขาเลยบอก
ว่า เขาเลยบอก
บอกเก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด แม่แม่หลุน
อืม
แม่หลุนเขียนเป็นบ่ล่ะ เพิ่นยังว่าอยู่
อ๋ อ
เออ อันนาวาเขียนให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะมันจั่งถูก มันว่า
อืมเก้าแปดเจ็ด
อืม เออ
บัดบัดงวดนี้ไปวัด
ไปวัด
ไปวัดบังเอิญคนขายลอตเตอรี่มาติบัดนี้
เออ เออ ก็เลยถามว่า อั่น ยายผู้ใดนอนอยู่หั้น โอ๊ย ซุมมาขายลอตเตอรี่ตั่วว่าซั้นว่า อ้าว คิดพอดีเพิ่นเลยนอนตื่นขึ้น
อา
เราเลย
อา
อั่น เลา เขา เลาเลยว่า อั่น สิไปแล้วเด้อยายว่าซั้นบอกแม่ใหญ่วิงเนาะ
จ้ะ
อืม เอ้า เอามาเบิ่งแหน่เป็นหยังลอตเตอรี่ นาวานาวามาเบิ่งให้แม่แหน่ลูก มาเรียก อั่น เลขให้แม่แหน่ อั่น เลขมันสิออกตัวใดวะ แม่ก็เลยว่าจั่งซี้ดอก
อาๆ
อืม มันก็เลยเว้าหั้นล่ะ
เขาเว้าว่าจั่งใดย้ำอีกกันน่ะป้า
มันเว้าว่า อั่น สิบเอ็ดหนึ่งศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นว่า
อ๋อสิบเอ็ดหนึ่งศูนย์
เออ
เราเว้าแล้วเขา
หนึ่งหนึ่งศูนย์เพิ่นว่าเออ
อืม หนึ่งหนึ่งศูนย์สิบเอ็ดหนึ่งศูนย์
อืม อืม เออ สิบเอ็ดหนึ่งศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นว่า
บัดนี้บัดนี้เขาไปจับลอตเตอรี่ให้ติบัดนี้
เออ พอน พอแม่นยายน่ะเพิ่นเลยถือมาพอดีเพิ่นเลยงะออก
จ้ะ
ไอ้ ลอตเตอรี่ออก เพิ่นก็เลยซื้อ เอ้า
เขาเขาเป็นผู้จับอันเขาจับให้รึป้าจับ
ก็เลยก็เลยเรียก มันเลยว่าบ่ มันจับเอง มันเลยว่า นี่เอาตัวนี้มันว่า
ชี้ใส่ตัวใด
ซี้ใส่ตัวนี้ล่ะ ซี้ใส่ อั่น หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ล่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยเอาขึ้นมาจั่งซี้ เพิ่นเลยว่าเอามีสองใบ เพิ่นเลยว่าจั่งซี้
จ้ะ
บัดนี้เราเลยเหลียวเบิ่งเราเลยว่า โอ๊ย ยายเอาใบเดียว เพราะว่ามีเงิน
อ๋อแล้วใบเดียว
เออ มีเงินน้อยน้อยหนึ่งก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
แล้วก็เลยบ่ถามมันอีกดอกบัดนี้
แปลกอยู่เดะเนาะ
บ่ เซาถาม
ส่วนมากเขาบอกเขาบอกทีเดียวเนาะแล้วเลย
อืม
แปลกอยู่เดะเนาะเด็กน้อยสี่ขวบ
อืม
เขาคือเว้าเป็นเนาะ
อืม ก็จั่งว่ามัน
อ๋อถามสัมภาษณ์ส่ำนี้ล่ะค่ะ
อืม จ้ะ
ป้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สิสรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้กับน้องนาวาบอกเลขงวดที่ผ่านมาเขาบอกเก้าแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็ออกแปดเจ็ดบนนะคะ แต่ว่างวดนี้ป้าเพิ่นก็ให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ เขาบอกว่าสิบเอ็ดหนึ่งศูนย์พ่อไปจับลอตเตอรี่ให้เขาก็จับหนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะพี่น้องเนาะก็คิดว่าเป็นตัวเลขโชคลาภคิดว่าอาจจะมีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านก็ขอให้ โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันเด้อค่ะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่โชคดีสวัสดีค่ะ